สวัสดีครับ กลับมาพบกับพีชจาก FW Channel ครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในหัวข้อของ Harry Potter อีกเช่นเคยนะครับ ถ้าพูดถึง Harry Potter เนี่ย สิ่งแรกๆที่เรานึกถึงเนี่ย ก็คือเหล่าตัวร้ายใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวร้ายเหล่านี้เนี่ย ก็จะไม่มีหนังเรื่องนี้กำเนิดขึ้นมาอย่างแน่นอน ดังนั้น J.K. Rowling เนี่ย เธอก็เลยใส่เหล่าวายร้ายเข้าไปเยอะมากๆเลย ซึ่งบอกเลยว่าในหนังที่เราเห็นเนี่ย เทียบไม่ได้เลยกับในนวนิยายนะครับ ทุกคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกับตัวร้ายที่เป็นตัวดังๆของ Harry Potter ใช่ไหมครับ เช่นโวลเดอมอร์หรือว่าโดโลเรสอัมบิด แต่จะบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตัวร้ายมันมีมากกว่านั้นครับ แต่เพียงแค่ไม่ได้นำเสนอออกมาในหนังเท่านั้นเอง วันนี้ผมเนี่ยก็เลยจะพาไปรู้จักกับเหล่าตัวร้ายที่ไม่มีบทบาทในหนัง หรือว่ามีน้อยมาก แต่ว่าในหนังสือเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียว ส่วนจะมีใครบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ
อันดับที่ 5 เฟนเลียเกรย์แบ็กมนุษย์หมาป่าเพศชาย ความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยก็คือถ้าเขาได้กัดใครแล้ว คนคนนั้นก็จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าตลอดไปครับ ซึ่งนิสัยส่วนตัวของเฟนเลียเนี่ยเขาก็ชอบที่จะไปล่าเด็กๆ แล้วก็กัดให้เป็นหมาป่าล่ะครับ และที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในลูกน้องของโวลเดอมอร์ซึ่งในหนังเนี่ยทำเหมือนว่าเฟนเลียเนี่ยอยู่ใกล้ชิดจอมมารเหมือนคนสนิท แต่จริงๆ แล้วในหนังสือเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแค่ลูกกระจอกธรรมดาที่ทำตัวเป็นนักเลงไปวันๆ ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะใกล้ชิดเลยด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคนที่จะได้เป็นผู้เสพความตายเนี่ยต้องมีรอยสักรูปงูอยู่ที่แขนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาแตะปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถเรียกจอมมารมาได้ทันที บอกได้เลยว่าตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอย่างแน่นอน และความลับอีกอย่างหนึ่งที่น้อยคนจะรู้ก็คือเฟนเลียเกรย์แบ็กนี่แหละครับ ที่ทำให้ลีมัสลูปินกลายเป็นมนุษย์หมาป่าตอนเด็กๆ ซึ่งจุดจบของเขาก็คือโดนศาสตราจารย์ซีบิลทริลนี่ปาลูกแก้วพยากรณ์ใส่จนสลบ เสียดายนะครับที่ว่าฉากนี้เนี่ยไม่มีในหนัง อันดับที่ 4 แอนโทนินเดลาฮอฟ หนึ่งในผู้เสพความตายที่อยู่กับจอมมารมาตั้งแต่สมัยที่เขายังรุ่งเรืองครับ และเขาเนี่ยก็เป็นคนที่สังหารเหล่าภาคีฟีนิกซ์รุ่นแรกไปเยอะมากๆเลยทีเดียว รวมถึงพี่ชายและน้องชายของมอลลี่วิสลี่อีกด้วย ความโหดร้ายของเขาเนี่ยทำให้ถูกจำคุกที่อัสคาบัน แต่ทว่าเขานั้นเนี่ยกลับหนีออกมาจากคุกที่แน่นหนาที่สุดในโลกออกมาได้ถึง 2 ครั้งด้วยกัน และเขานี่แหละครับที่เป็นคนสังหารลีมัสลูปิน และสุดท้ายเขาก็โดนปราบลงโดยฝีมือของศาสตราจารย์ฟีเลียสฟิสวิกที่ในหนังไม่ได้กล่าวไว้นั่นเองครับ อันดับที่ 3 คอบานแย็กซี่ อีกหนึ่งผู้เสพความตายที่ซี้กับโดลฮอปพอตัวเลยล่ะครับ วีรกรรมเด็ดของเขาก็คือตามล่าฮอเรสลักฮอนเพื่อจะชักจูงให้เขามาเป็นหนึ่งในพรรคพวกให้ได้ และที่เด็ดที่สุดก็คือหลังจากที่กระทรวงล่มและโวลเดอมอร์ควบคุมอยู่เบื้องหลังกระทรวง เขาได้เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้ากองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์และคอยรังแกคนที่เกิดจากมักเกิลและนำไปทรมาน โดยมียายตัวแสบโดโลเรสอัมบิดก้าวขึ้นมาเป็นคนสอบสวนนั่นเองครับ อันดับที่ 2 อมิคัส แคโรหนึ่งในสองพี่น้องสุดแสบที่เป็นผู้เสพความตาย ซึ่งบทบาทของเขาเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่กระทรวงล่มและถูกแทรกแซงโดยโวลเดอมอร์ เขาได้ถูกแต่งตั้งให้ไปเป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์ ซึ่งบรรยากาศในโรงเรียนตอนนั้นบอกได้เลยว่าน่าหดหู่มากๆเลยครับ และไม่มีบอกในหนังเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องของเรื่องก็คือหลังจากที่เขาเข้าไปสอนป้องกันตัว เขาเป็นพวกประเภทซาดิสและชอบสอนคำสาปร้ายแรงให้แก่นักเรียน เช่นคำสาปกรีดแทงหรือคาถาพิฆาต อีกทั้งเขาเนี่ยยังชอบลงโทษนักเรียนแบบโหดร้ายด้วย ซึ่งแผลที่เห็นเต็มตัวของเนวิลในภาคสุดท้ายก็มาจากเขาเนี่ยแหละครับ อันดับที่ 1 อเล็กโต แคโร น้องสาวของอามิคัส ซึ่งบทบาทของเธอเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันกับพี่ชายเลย เพราะว่าหลังจากกระทรวงล่ม เธอก็ถูกส่งเข้าไปสอนวิชามักเกิลศึกษาแทนที่ศาสตราจารย์แชริตี้เบอร์เบตที่ถูกจับตัวไปและโดนฆ่าโดยนากินี เพราะว่าแนวคิดการสอนของเธอมักจะสอนว่ามักเกิลเนี่ยเท่าเทียมกับผู้วิเศษ ซึ่งนั่นทำให้จอมมารไม่ชอบใจอย่างมาก ดังนั้นการส่งอเล็กโตเข้าไปและเปลี่ยนหลักสูตรว่าพวกมักเกิลเนี่ยคือสัตว์ร้ายและต้องกำจัดทิ้งให้หมด จุดจบของเธอในหนังสือเนี่ยก็คือถูกจับเข้าคุกอัซคาบันพร้อมพี่ชายในที่สุดครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเหล่าวายร้ายที่ไม่มีในหนังแต่มีบทบาทในหนังสือ บอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยร้ายกาจใช่ย่อยเลยใช่ไหมล่ะครับ ยังไงถ้าชอบผลงานผมเนี่ยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ